ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ สิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ แอดให้เด่น ห้า ไปนะคะ วิ่งรูดที่ ห้า นะคะ พี่น้องจ๋าเอ่อที่ เจ็ด นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ในวิ่งรูดที่ เจ็ด นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตรวัดใจก็มาอยู่นะคะ สูตรวัดใจมาอยู่นะคะ แอดให้เด่นเจ็ดไปนะคะสำหรับวันที่ สิบห้า นะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามสูตร เม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ารอบพิเศษออก หก หก ห้า เก้า แปด นะคะ รอบปกติออก สี่ แปด สาม เก้า เก้า ล่างนะคะ รอบ วี ไอ พี สอง สาม ห้า สี่ สาม นะคะ พี่น้องจ๋า ไม่มาจากเม็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ไปลุ้นกันต่อสำหรับพี่น้องที่ตามสูตรวัดใจนะคะ ก็มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ หกห้า ยังไม่พอนะคะ หกห้า ยังไม่พอมาอีก สามห้า นะคะ รอบ มาในตัวรองนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สิบหก นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ สิบหก นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ หลุดนะคะ แนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ พี่น้อง ก็ ถ้ารู้ว่าจะมานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแอด แอด แอดซื้อแต่หวยนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ต้องทำงานทำการแล้วเนาะรวยแน่ๆนะคะ แต่นี้สูตรก็ไปตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับวันที่ สิบหก นะคะ พี่น้องแอดให้เด่นนะคะ เด่นห้ารูดฟันที่ห้านะคะ ก็ ไปรูดห้ากันนะคะ พี่น้อง ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้านะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ เดี๋ยวสำหรับตัวที่ แอดเน้นนะคะ พี่น้องคือตัวเด่นนะคะ พี่น้อง ตัวที่เน้นคือตัวที่เด่นนะคะพี่น้องแอดชอบนะคะห้าสี่นะคะ ห้าสองนะคะ ห้าห้านะคะแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะสำหรับชุดรองก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้านะคะ ชุดเด่นก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆทุกท่านเลยนะคะสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ